สวัสดีครับผม วันนี้พาเบิ่งเครื่องอัดเฟืองนะครับ ใส่กับสามสิบเก้าแรงนะครับวันนี้ เครื่องอัดเฟืองนะครับรุ่น เค เอ็ม ที หนึ่งพันหกร้อยนะครับตัวนี้ ตัวนี้บล็อกใหญ่ครับผม ความกว้างห้าสิบนะครับ ความยาวในตั้งได้นะครับผมตั้งแต่เมตรสิบฮอดเมตรห้าสิบแล้วครับ ตอนนี้นะครับทีมงานนะครับก็จะได้มาอธิบายนะครับ การใช้งานนะครับเนาะ และสอนนะครับ สอนวิธีลูกค้านะครับว่า ต้องเฮ็ดจั่งใดนะครับ ถ้ามีปัญหาเนาะครับเนาะ ทีนี้หัวหน้าเพิ่นครับช่างสีนะครับ เพิ่นจะออกมา ถ้าลูกค้าอัดนะครับผม ถ้าลูกค้าอัดจนลูกค้า เก่งหมดแล้วครับ ถ้ามีปัญหาจุดใดเพิ่นก็จะอธิบายให้ลูกค้า ในจุดนั้นเลยนะครับผม บล็อกใหญ่แน่นดีครับรุ่นนี้ ตัวนี้ใส่กับรถสามสิบเก้าแรงนะครับของยันม่าร์นะครับ ช่างของเราเต็มที่นะครับผมถ้าลูกค้าอัดจนคล่องเลยล่ะครับ ตัวนี้หัวหน้านะครับผมช่างสีนะครับเป็นหัวหน้าช่างนะครับ เพิ่นก็ มาอยู่กับลูกค้านะครับเอาจนลูกค้าคล่องหมดแล้วครับผม ฝากกดติดตามนำนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม เดี๋ยวจะพาเบิ่งรถ วาย เอ็ม เนาะครับเนาะครับรอบหน้านะครับผม สวัสดีครับ